สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ Kru Jam อีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแยกน้ำด้วยไฟฟ้าค่ะ ตั้งใจเรียนนะคะ ไม่ยากค่ะ ค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับการทดลองค่ะ การทดลองที่ 2.4 นะคะ เรื่องสารบริสุทธิ์มีองค์ประกอบอะไรบ้าง วัตถุประสงค์ในเรื่องนี้เราจะแยกน้ำด้วยไฟฟ้า และอธิบายผลที่ได้จากการแยกน้ำด้วยไฟฟ้าค่ะ นี่คือคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของการแยกสารบริสุทธิ์นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองก็จะมีอยู่ 8 ชนิดค่ะ 1. เบกกิ้งโซดา 1 กรัม 2. น้ำ 3. แบตเตอรี่ขนาด 9 โวลต์ 4. ไฟแช็ก 5. ธูป 6. เครื่องแยกน้ำด้วยไฟฟ้า และ 8. สายไฟคีบปากจระเข้นะคะ วิธีการทดลองนะคะ ครูให้นักเรียนไปศึกษาในหนังสือเรียนและวิดีโอคลิปที่ครูส่งให้นะคะ ให้นักเรียนศึกษาวิธีการทดลองอย่างละเอียด เพื่อให้ได้คำตอบ เพื่อนำไปสู่การสร้างสมมติฐานและการกำหนดตัวแปรค่ะ ต่อไปเป็นหัวข้อการกำหนดตัวแปรนะคะ ตัวแปรที่เรารู้จักกันดีก็จะมีอยู่ 3 ชนิดค่ะ 1. ตัวแปรต้น 2. ตัวแปรตาม และ 3. ตัวแปรควบคุมนะคะ สารบริสุทธิ์ที่เราใช้ในตัวอย่างในกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือเบกกิ้งโซดาและน้ำค่ะ แล้วนักเรียนคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากการทดลองครั้งนี้ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ การเติมเบกกิ้งโซดาจะช่วยให้นำประจุไฟฟ้าได้ดีขึ้นค่ะ จากการทดลองเราควรสังเกตการเปลี่ยนแปลงอะไรคะ การเกิดแก๊สออกซิเจนและไฮโดรเจน สิ่งที่เราต้องควบคุมในการทดลองนี้นะคะ ก็คือแบตเตอรี่ขนาด 9 โวลต์เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปมาเป็นตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ ในตรงนี้ก็จะคือชุดการทดลองค่ะ ชุดการทดลองที่ 1 สารในหลอดแก้วที่ต่อกับขั้วบวก ส่วนชุดการทดลองที่ 2 คือสารในหลอดแก้วที่ต่อกับขั้วลบ แล้วให้นักเรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วสังเกตผลทดสอบด้วยธูปที่มีเปลวไฟ และสังเกตการเปลี่ยนแปลงผลทดสอบด้วยธูปที่ติดฐานแดงค่ะ ข้อระวังในการทดลองนะคะ ถ้าใช้ไฟแช็กต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง อย่าให้เปลวไฟเข้าใกล้สิ่งที่อาจเป็นเชื้อเพลิงได้ เช่น เส้นผม เสื้อผ้า กระดาษ ทดสอบสารที่เก็บได้ในหลอดทั้งสอง ด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากสารเหล่านั้นอาจทำให้เกิดเสียงหรือเกิดเปลวไฟได้ค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มทำการทดลองได้เลยค่ะ ในตรงนี้ให้นักเรียนไปศึกษาวิดีโอคลิปที่ครูส่งให้นะคะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการแยกน้ำด้วยไฟฟ้าค่ะ มันจะมีอยู่ สองขั้วที่เราต้องสังเกตค่ะ คือ กระแสไฟฟ้าขั้วบวกและกระแสไฟฟ้าขั้วลบค่ะ หลังจากที่นักเรียนรับชมวิดีโอแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ การบันทึกผลได้เหมือนกับคุณครูบันทึกผลไหมคะ ถูกต้องค่ะ สิ่งที่นักเรียนบันทึก และก็สังเกตได้ถูกต้องเช่นเดียวกันค่ะ การเปลี่ยนแปลงในขั้วบวกนะคะที่ได้ การเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้ก็จะมีฟองแก๊สไม่มีสี นะคะ แล้วก็ ปลายด้านบนของหลอดจะมี ฟองแก๊สผุดเกิดขึ้นนะคะ ผลการทดสอบจากธูปที่เปลวไฟนะคะ มีเปลวไฟสว่างจากเดิม เพียงเล็กน้อย แล้วก็ไม่มีเสียงค่ะ ส่วนผลทดสอบด้วยธูปที่ติดถ่านแดงนะคะ ธูปจะ ว่าเป็นเปลวไฟสว่างค่ะ ส่วนสารในหลอดทดลองที่ขั้วลบนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่สังเกตได้ จะมีฟองแก๊สไม่มีสีขนาดเล็กผุดขึ้น ไม่มีฟองแก๊สนะคะมีฟองแก๊สไม่มีสีนะคะ ผลทดสอบด้วยธูปที่มีเปลวไฟ สารที่อยู่ในหลอดติดไฟเกิดเปลวไฟลุกไหม้และมีเสียงค่ะ ส่วนผลการทดลองด้วยธูปที่ติดถ่านแดงไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เมื่อทดสอบสารในหลอดขั้วบวกและขั้วลบ โดยใช้ธูปที่ลุกเป็นเปลวไฟและธูปที่เป็นถ่านแดง นักเรียนสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรคะ สังเกตเห็นสิ่งที่แตกต่างกัน เมื่อทดสอบด้วยธูปที่ลุกเป็นไฟ สารในขั้วลบจะติดไฟ และสารในขั้วบวกจะช่วยให้เปลวไฟติดเพราะว่า เปลวไฟสว่างจากเดิมเล็กน้อยเท่านั้น สารที่เกิดจากขั้วบวกคืออะไรคะ และสารที่เกิดจากขั้วลบคืออะไรเอ่ย สารที่เกิดจากขั้วบวกก็คือออกซิเจนที่เราสังเกต และสารที่เกิดจากขั้วลบก็คือแก๊สไฮโดรเจนที่เราสังเกตเห็นนั่นเองค่ะ สารในหลอดจากขั้วบวกและขั้วลบเป็นสารชนิดเดียวกันหรือไม่ทราบได้อย่างไร สารในหลอดจากขั้วบวกและขั้วลบ ไม่ใช่สารชนิดเดียวกัน ทราบได้จากผลการทดสอบด้วยธูปซึ่งได้ผลที่แตกต่างกัน โดยแก๊สในหลอดทดลองขั้วบวกจะช่วยให้ไฟติด คือเกิดแก๊สออกซิเจน ส่วนแก๊สในหลอดจากขั้วลบ ติดไฟได้คือเกิดแก๊สไฮโดรเจน และสามารถทราบได้จากปริมาณแก๊สที่เกิดขึ้น โดยแก๊ส ที่ หลอดจากขั้วบวกมีปริมาณน้อยกว่าแก๊สที่หลอดจากขั้วลบประมาณครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นทั้งสองขั้วมีการติดไฟ โดยที่ขั้วบวก จะเกิดแก๊สออกซิเจนที่ช่วยให้ติดไฟ ส่วนในขั้วลบจะเกิด แก๊สไฮโดรเจน ซึ่งทำให้ติดไฟเช่นเดียวกันค่ะ และเป็นสารชนิดที่ต่างกัน น้ำเป็นสารบริสุทธิ์หรือสารผสมคะ ทราบได้อย่างไร ที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าน้ำเป็นสารบริสุทธิ์ ทราบได้จากสมบัติของน้ำซึ่งมีจุดเดือดคงที่และอุณหภูมิที่น้ำเริ่มหลอมเหลว เป็นอุณหภูมิเดียวกัน เพราะฉะนั้นน้ำเป็นสารบริสุทธิ์เพราะว่ามีองค์ประกอบเพียงหนึ่งชนิด เราสรุปผลการทดลองนี้ได้ว่าอย่างไรคะ จะสรุปเหมือนครูไหมนะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ สรุปผลการทดลองนี้นะคะ สรุปได้ว่าเมื่อเราแยกน้ำด้วยไฟฟ้าจะเกิดแก๊ส2ชนิด ก็คือแก๊สไฮโดรเจน ในขั้วลบ และแก๊สออกซิเจนในขั้วบวก โดยแก๊สออกซิเจนที่ขั้วบวกจะเกิดในปริมาณที่น้อยกว่าแก๊สไฮโดรเจนในขั้วลบ ซึ่งทั้งสองมีคุณสมบัติช่วยในการติดไฟค่ะ สารบริสุทธิ์ที่สามารถแยกสลายเป็นองค์ประกอบ มากกว่า1ชนิดเรียกว่าอะไรคะ มากกว่า1ชนิดสารบริสุทธิ์หรือว่าสารประกอบหน้า เฉลย ก็คือสารประกอบค่ะ เพราะว่าสารประกอบ เป็นองค์ประกอบที่มีมากกว่า1ชนิดค่ะ สารบริสุทธิ์ที่มีองค์ประกอบย่อยเพียงชนิดเดียวเรียกว่าอะไรคะ คือธาตุนั่นเองค่ะ ธาตุก็เป็นสารบริสุทธิ์ประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัว เช่น ธาตุ โซเดียม แคลเซียม ไฮโดรเจนค่ะ ซึ่งมีองค์ประกอบย่อยเพียงหนึ่งชนิดหรือชนิดเดียวนั่นเองค่ะ แล้วส่วนที่เล็กที่สุดของธาตุเราเรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เราเรียกว่าอะตอม อะตอมนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของธาตุเนาะที่เกิดการแยกแล้ว ทำให้เป็นส่วนที่เล็กที่สุดนั่นเองค่ะ ครูจะให้นักเรียนดูภาพนะคะ จากภาพนักเรียนเห็นความแตกต่างอย่างไรคะ มี4ภาพ ภาพที่1 ภาพที่2 ภาพที่3 และภาพที่4ลองคิดค่ะ เฉลยนะคะ ภาพที่1และ ภาพที่3มีองค์ประกอบในภาพเพียง1ชนิด ในภาพที่1จะเป็นลูกกลมๆสีน้ำเงิน ส่วนในภาพที่3จะเป็นลูกกลมๆสีม่วง ซึ่งมีองค์ประกอบเพียง1ชนิดหรือชนิดเดียว เราจะเรียกว่าธาตุ ส่วนภาพที่2และภาพที่4เกิดการผสมกันหรือประกอบกันระหว่างสีน้ำเงินและสีม่วง เราจะเรียกว่าเป็นสารประกอบ เพราะ มีองค์ประกอบตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปค่ะ ความรู้ที่ได้จากกิจกรรม การทดลองที่ 2.4 นะคะ จากที่ได้เรียนเรื่องการจำแนกสารบริสุทธิ์ สรุปได้ว่าสารบริสุทธิ์แบ่งเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างคะ สารบริสุทธิ์แบ่งเป็น2ประเภท ประเภทที่1ก็คือธาตุ และประเภทที่2ก็คือสารประกอบ ธาตุก็คือ มีองค์ประกอบเพียง1ชนิด ส่วนสารประกอบก็คือประกอบกันตั้งแต่1ชนิดขึ้นไป เช่น โซเดียมกับคลอไรด์ก็คือเป็นสารประกอบ แต่ถ้าเป็นโซเดียมหรือธาตุโซเดียม เราจะเรียกว่าเป็นธาตุคือมีองค์ประกอบเพียง1ชนิดค่ะ ธาตุและสารประกอบเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ก็ต้องแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ ธาตุก็คือองค์ประกอบที่มีสารบริสุทธิ์ ประกอบกันเพียงหนึ่งชนิด และธาตุทุกชนิดเป็นสารบริสุทธิ์ที่ประกอบด้วยอนุภาคขนาดเล็ก ที่เรียกว่าอะตอม อะตอมก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดของธาตุซึ่งไม่สามารถแบ่งแยกได้อีกนะคะ ส่วนสารประกอบเป็นสารบริสุทธิ์ ที่ประกอบด้วยอะตอมของธาตุต่างชนิดรวมกัน ในอัตราส่วนหรือจำนวนอะตอมคงที่ เช่น สารประกอบของน้ำ น้ำก็เกิดจากสารประกอบระหว่างไฮโดรเจนและออกซิเจน ที่เราเรียกว่า H2O ค่ะ ส่วนธาตุและสารประกอบเขียนแสดงได้อย่างไรบ้างคะ เรามาดูกันนะคะ ธาตุและสารประกอบ เขียนแทนได้ด้วยสัญลักษณ์ของธาตุและสูตรทางเคมีค่ะ เดี๋ยวเรามาได้เรียนรู้ในบทเรียนต่อไปนะคะ ในเรื่องของธาตุและสูตรทางเคมี หรือที่เราเรียกว่าโครงสร้างของอะตอมนั่นเองค่ะ ซึ่งอะตอมนะคะเป็นหน่วยย่อยที่เล็กที่สุดของธาตุซึ่งไม่สามารถแบ่งแยกออกไปได้ค่ะ นี่คือสรุปของการจำแนกสารบริสุทธิ์นะคะ การจำแนกสารบริสุทธิ์นะคะ ก็จะเขียนแสดงด้วยสัญลักษณ์ของธาตุและสูตรทางเคมี เราจะจำแนกสารบริสุทธิ์ได้ด้วยการแยกน้ำด้วยไฟฟ้า เหมือนกับการทดลองที่ผ่านมานะคะ
วิชาไม่ได้เรียน ฟัง เพื่อของวิดีโอ เรียนต่อไปของวิดีโอ แล้วก็ส่งให้เด็ก
ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ